รับอากงอาม่าที่มาเมืองไทย อีกทั้งเหล่าเซเลบริตี้มวยอาตีอีกมากมาย Welcome to Thailand นี่คือดินแดนแสนศิวิไลการันตีเรื่องความบันเทิงเดี๋ยวเราจะจัดให้สาแก่ใจ
ครับช่วยด้วย คุณ คุณ
ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการจังหวัดพะเยาสวัสดีครับ
ฮัลโหล ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย มีคนตกตึก
ผู้ป่วยมีอาการอย่างไรบ้างครับ
ผู้ป่วยรู้สึกตัวครับ แต่ไม่ทำตามคำสั่งเลยครับ
ตอนนี้เหตุเกิดที่ไหนครับ
บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกคณะแพทย์ใหม่ ม.พะเยาครับ
ขอหมายเลขโทรศัพท์ผู้แจ้งเหตุด้วยครับ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ครับ
ผู้แจ้งเหตุชื่ออะไรครับ
ชื่อผมนะครับ ท่านครับ เสถียร รุจิกานนท์
อย่าตกใจนะครับ เปิดสปีกเกอร์โฟนไว้นะครับ ผู้ป่วยพูดเต็มประโยคได้หรือไม่ครับ
ไม่ได้ครับ ผู้ป่วยไม่ทำตามคำสั่งครับ
ผู้ป่วยหายใจตื้นๆ ถี่ๆ หรือไม่ครับ
หายใจแบบถี่ๆครับ
ผู้ป่วยสามารถยกแขนหรือขาได้หรือไม่ครับ
ผู้ป่วยสามารถขยับแขนขาได้อยู่ครับ
ผู้ป่วยตกจากที่สูงกี่เมตรครับ
สูงประมาณตึกสามชั้นครับ
ผู้ป่วยตกลงบนอะไรครับ
ตกบริเวณพื้นสนามหญ้าครับ
ผู้ป่วยมีเลือดออกตามร่างกายหรือไม่ครับ
ไม่เห็นมีเลือดออกครับ
ผู้ป่วยกระดิกนิ้วมือหรือนิ้วเท้าได้หรือไม่ครับ
กระดิกได้อยู่ครับ
ครับ เดี๋ยวจะส่งรถพยาบาลฉุกเฉินไปที่เกิดเหตุนะครับ สวัสดีครับ
อีอาร์ ม.พะเยา จากศูนย์สั่งการ ว สอง เปลี่ยน
อีอาร์ ม.พะเยา วอสอง เปลี่ยน
ขอ ว เจ็ด ออก ว สี่ รับผู้บาดเจ็บ รหัส ยี่สิบสี่ แดง สี่ ที่สนามหญ้าหน้าตึกใหม่คณะแพทย์ ม.พะเยา รับหมายเลข ว สิบสาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปลี่ยน
วอสอง วอแปด
อีอาร์ ม.พะเยา ว สอง ว แปด สิบ หนึ่ง สอง
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา วอสอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง วอยี่สิบหนึ่ง ศูนย์การแพทย์ วอยี่สิบห้า ที่เกิดเหตุ วอยี่สิบสี่ นี้ เปลี่ยน
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบหนึ่ง ศูนย์การแพทย์ ว ยี่สิบห้า ที่เกิดเหตุ สิบ หนึ่ง สาม
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา วอสอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง วอยี่สิบสาม เรือนเอื้องคำ วอยี่สิบสี่ นี้ เปลี่ยน
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบสาม เรือนเอื้องคำ สิบ หนึ่ง ห้า
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา วอสอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง วอยี่สิบสอง ที่เกิดเหตุ วอยี่สิบสี่ นี้ เปลี่ยน
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบสอง ที่เกิดเหตุ สิบ หนึ่ง เจ็ด
Run.
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา ว สอง
ศูนย์สั่งการวสอง
แอมบู ม.พะเยาแจ้ง ว แปด อาการผู้บาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย อายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี พลัดตกจากอาคารสามชั้น ถามตอบไม่รู้เรื่องไม่ทำตามสั่ง แรกรับ บี พี เก้าสิบ หกสิบ Pulse หกสิบ ออกซิเจน sat เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ room air score E สี่ V สี่ M สาม Pupil two red to light both eye ดี ที เอ็กซ์ แปดสิบหก เบื้องต้นได้ทำการ on hard collar long spinal board with head immobilized on mask with bag สิบสอง ลิตร per min on ศูนย์จุดเก้า normal saline ไอ วี free flow เปลี่ยน
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว แปด อาการผู้บาดเจ็บ เป็นหญิงหนึ่งราย อายุ ยี่สิบสอง ปี พลัดตกจากอาคารสามชั้น ถามตอบไม่รู้เรื่อง ไม่ทำตามสั่ง แรกรับ บี พี เก้าสิบ หกสิบ Pulse หกสิบ ออกแซท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ room air score E สี่ V สี่ M สาม Pupil สอง react to light both eye ดี ที เอ็กซ์ แปดสิบหก เบื้องต้น on hard collar long spinal board with head immobilized on mask with bag สิบสอง ลิตร per min ให้ ศูนย์จุดเก้า normal saline free flow แล้วถูกต้อง
ถูกต้อง หากมีอาการเพิ่มเติมจะแจ้ง ว แปด ให้ทราบ เปลี่ยน
ศูนย์สั่งการ ว สอง ว แปด
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา ว สอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบหนึ่ง ที่เกิดเหตุ ว ยี่สิบห้า โรงพยาบาลพะเยา ว ยี่สิบสี่ หนี เปลี่ยน
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบหนึ่ง ที่เกิดเหตุ ว ยี่สิบห้า โรงพยาบาลพะเยา สิบ สองห้า
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา ว สอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบสาม แยกแม่ต๋ำ ว ยี่สิบสี่ หนี เปลี่ยน
รับทราบ แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบสาม แยกแม่ต๋ำ สิบ สามศูนย์
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา ว สอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบสอง โรงพยาบาลพะเยา ว ยี่สิบสี่ หนี เปลี่ยน
รับทราบ แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว ยี่สิบสอง โรงพยาบาลพะเยา สิบ สามห้า
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา ว สอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว สิบสี่ โรงพยาบาลพะเยา ว ยี่สิบหนึ่ง โรงพยาบาลพะเยา ว ยี่สิบห้า ฐาน ว ยี่สิบสี่ หนี เปลี่ยน
รับทราบ แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว สิบสี่ โรงพยาบาลพะเยา ว ยี่สิบหนึ่ง โรงพยาบาลพะเยา ว ยี่สิบห้า ฐาน สิบ สี่ศูนย์
ขออนุญาตศูนย์สั่งการจากแอมบู ม.พะเยา ว สอง
ศูนย์สั่งการ ว สอง
แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว สามห้า ฐาน ว ยี่สิบสี่ หนี เปลี่ยน
ศูนย์สั่งการรับทราบ แอมบู ม.พะเยา แจ้ง ว สามสิบห้า ฐาน สิบหนึ่ง ศูนย์ศูนย์